เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสอง พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้รับการประสานงานจากหน่วยสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือว่า Homeland Security Investigation เอช เอส ไอ เป็นกรณีเร่งด่วนว่าได้มีคนร้ายข้ามชาติชาวอเมริกันคือนายเดริกขอสงวนนามสกุลตามข้อตกลงการสืบสวนระหว่างประเทศซึ่งมีประวัติก่ออาชญากรรมตั้งแต่ปี สองห้าสามสาม ในสองรัฐของสหรัฐอเมริกาคือรัฐเวอร์จิเนียและนอร์ทแคโรไลนาเคยถูกจับกุมในข้อหาครอบครองวัตถุระเบิดลักทรัพย์โดยมีเหตุเพิ่มโทษบุกรุกเพื่อลักทรัพย์ละเมิดอำนาจศาลขัดขวางกระบวนการยุติธรรมขู่ว่าจะวางระเบิดขับรถขณะเมาสุราหรือว่าสารเสพติดจำหน่ายกัญชาครอบครองอาวุธอันมีเหตุเพิ่มโทษล้วงกระเป๋ารับของโจรและลักทรัพย์จำนวนมากบุคคลผู้นี้เป็นผู้มีหมายจับของศาลแห่งรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายกัญชาและครอบครองอาวุธร้ายแรงจนเมื่อประมาณต้นเดือนกันยายน สองห้าหกสอง ทางการสหรัฐอเมริกาได้ทราบว่านายเดริกได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าห้าเจ็ด ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าห้าเจ็ด แต่ไม่ปรากฏว่ามีการเดินทางออกหรือขออยู่ต่อแต่อย่างใดจึงได้แจ้งให้กับหน่วยงาน เอช เอส ไอ ประจำสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยประสานงานกับสตม.ว่านายเดริกเป็นบุคคลที่มีหมายจับและต้องคดีอาญาหลายคดีดังกล่าวเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมและประเทศไทยพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสามจึงได้สั่งการให้กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตรวจคนเข้าเมืองสามเร่งรัดสืบสวนติดตามกับหน่วยงาน เอช เอส ไอ จนทราบว่านายเดริกอาจจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอหัวหินจึงมีปฏิบัติการบูรณาการความร่วมมือกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สืบสวนและจับกุมตัวนายเดริกดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดกฎหมายคนเข้าเมืองซึ่งในการติดตามครั้งนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานกับ เอช เอส ไอ และหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดจนสืบทราบแหล่งที่หลบซ่อนตัวของนายเดริกโดยได้บูรณาการทำงานระหว่างตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งส่วนกลางพื้นที่และต่างประเทศโดยได้นำเอาระบบไบโอเมตริกมาใช้ในการติดตามตรวจสอบจนทราบแหล่งที่อยู่สามารถจับกุมตัวคนร้ายข้ามชาติหลบหนีกบดานในประเทศไทยได้ในที่สุด
สองพัน วันนะครับไฮไลท์ของคดีนี้นอกเหนือจากทางที่ท่านผู้บัญชาการได้แถลงไปแล้วนะครับก็คือความร่วมมือที่อย่างรวดเร็วระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาและสตมนะครับการใช้ระบบไบโอเมตริกส์ในการสืบค้นหาที่ทางที่อยู่นะครับแล้วก็ การดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับเป็นไฮไลท์ของคดีนี้ครับ